สวัสดีครับ ผมชื่อนายบรรหารสิงคิบุตร หรือเรียกชื่อเล่นว่าลุงแดง ประวัติการศึกษาจบที่โรงเรียนบ้านตาทอง แล้วก็ไปต่อ มัธยมที่โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์ และสุดท้ายไปเรียนที่วิทยาลัยเกษตรกรรมยโสธร ใน ระดับปวช และก็ปวส แล้วก็มาต่อระดับปริญญาตรีที่ มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงานเริ่มทำงานเมื่อ ปีพ.ศ. 2531 อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ไปต่อที่ประเทศอินเดีย 2 ปี แล้วก็ประเทศบังกลาเทศ 18 ปี และสุดท้ายได้ไปทำงานที่ประเทศเวียดนามอีก 3 ปี เพิ่ง เกษียณอายุการทำงานเมื่อเดือนธันวา 2567 ครับ
นายบรรหาร สิงคิบุตร หรือ ลุงแดง ผู้นำชุมชนที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จนเกิดผลเป็นรูปธรรมทั้งต่อครัวเรือนชุมชน และเครือข่ายในประเทศและต่างประเทศ 1. คุณลักษณะส่วนบุคคล เป็นเกษตรกรผู้ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นแบบอย่างได้ ลุงแดงเริ่มปรับนาสืบทอด ให้เป็นเกษตรผสมผสานตั้งแต่ปี 2550 ยืนระยะยาวกว่า 15 ปี โดยยึด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข เป็นเข็มทิศวางสัดส่วนพื้นที่ 30 30 30 10 ป่านาน้ำที่อยู่อาศัย ในพื้นที่ 5 ไร่ออกแบบผังงานถนนระบบน้ำ โรงเรือนอย่างเป็นระบบ เน้นพึ่งตนเองด้วยปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพเมล็ดพันธุ์พื้นถิ่น เก็บเมล็ดพันธุ์เองลดความเสี่ยงจากราคาตลาดและปัจจัยภายนอก ที่สามารถเอาผังแปลงขึ้นมาใส่ได้ 1.2 เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ ลุงแดงเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านคอนสาย มีสมาชิก 23 คน และเป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคงของกอรมนจังหวัดยโสธร แปลงเรียนรู้ของท่านเปิดต้อนรับหน่วยงานโรงเรียนอสม และเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้าไปเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เป็นต้นแบบการสร้างฐานอาหารปลอดภัยในครัวเรือนและชุมชน 1.3 มีคุณธรรม จริยธรรม และความเสียสละ ยึดหลัก รู้จักประมาณตนมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ควบคู่ ความรู้คู่คุณธรรม ดำเนินชีวิตเรียบง่ายซื่อสัตย์ เน้นให้ทานด้วยความรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างไม่หวงวิชา ส่งเสริมวินัยกติกาสังคม ยึดหลักศีลห้าใช้ธรรมนำใจ และทำงานจิตอาสากับเยาวชนในโครงการต้านยาเสพติด 2. ผลงานที่สร้างคุณประโยชน์ 2.1 ผลงานเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับ แปลงเรียนรู้เกษตรผสมผสานครบวงจร ป่าเศรษฐกิจ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างปศุสัตว์ ไก่บ้าน ไก่ตีนตบ เป็ดไข่ ประมง ปลากินเนื้อกินพืช กบ นาข้าวผสมผสานเลี้ยงปลา ปล่อยเป็ดลดต้นทุน วิทยากรประจำชุมชนและสถานศึกษาเช่น โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรบรรยายหลักธรรมนำชีวิตและเศรษฐกิจพอเพียง ความร่วมมือกับโรงพยาบาลสาทองข้อหนึ่งขับเคลื่อนอาหารปลอดภัยกินเป็นยาในครัวเรือน 2.2 ประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมภาคเกษตร แนวทางของลุงแดง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้พึ่งตนเอง ช่วยให้ครัวเรือนมีอาหารปลอดภัยตลอดปี ต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเกษตรเชิงเดี่ยว เกิดการออมเมล็ดพันธุ์ การทำปุ๋ยน้ำหมัก จากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น หมุนเวียนทรัพยากรในสวนจนแทบไม่เหลือของทิ้ง ชุมชนเข้มแข็งด้วยฐานอาหารและรายได้เสริมที่สม่ำเสมอ 2.3 การนำผลงานไปแก้ปัญหา ใช้จริงแก้จริงต่อปัญหาหนี้สิน เกษตรกรต้นทุนสูงราคาผลผลิตผันผวน และวิกฤตโควิด -19 โดยสร้างศูนย์เรียนรู้พึ่งตนเอง ให้ครัวเรือนยืนได้ด้วยอาหารของตนเอง พร้อมผลักดันตลาดและกระบวนการรวมกลุ่มเพื่อการแปรรูป สีข้าวเองลดพึ่งพาคนกลาง 2.4 สัดส่วนความคิดริเริ่มของตนเอง การออกแบบสวนเชิงระบบสัดส่วนพื้นที่ 30 30 30 10 การประยุกต์ปศุสัตว์ ประมงในนาข้าว การผลิตปุ๋ยน้ำหมักสูตรท้องถิ่น การไม่ทิ้งของใดๆออกจากสวน เป็นนวัตกรรมเชิงปฏิบัติที่ลุงแดงทดลองปรับปรุงและขยายผลด้วยตนเองต่อเนื่อง 3. การขยายผลงาน 3.1 การถ่ายทอดผลงาน ถ่ายทอดทั้ง สอนบรรยายสาธิต อบรม field day มีฐานเรียนรู้หลากหลายครอบคลุมป่าเศรษฐกิจ เมล็ดพันธุ์ ปศุสัตว์ประมงปุ๋ยหมัก น้ำหมัก และการห่มดิน ผู้สนใจสามารถเรียนรู้ในแปลงจริง ซักถาม ทดลอง และนำกลับไปทำได้ทันที 3.2 การสร้างเครือข่าย ตั้งวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านคอนสาย สมาชิก 23 ราย เชื่อมโยงศูนย์ข้าวคุณธรรมบ้านโนนทรายงาม กลุ่มข้าวแปลงใหญ่ ตำบลดูทุ่ง แลกเปลี่ยนวิชาการอบรมทักษะต่อเนื่องวางเป้าพัฒนาโรงสีชุมชน ระบบหุ้น ปันผลเพื่อความมั่นคงด้านข้าวและรายได้ 3.3 การยอมรับระดับประเทศและต่างประเทศ ระดับประเทศ วิทยากรหลายเวทีสื่อชุมชน รายการโทรทัศน์ ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน จากธกส โครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ของธกส สาขาพญาแถน 300 คน สาขาคลองเขื่อนแก้ว 415 คน รวมเป็น 715 คน และหน่วยงานรัฐเป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคง ของกอรมน มีส่วนร่วมเสนอแนวทางลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรในเวทีส่วนกลาง งานประชุมวิชาการเพื่อเตือนภัย สารเคมีกำจัดศัตรูพืชประจำปี 2568 ระดับต่างประเทศ ถ่ายทอดแนวคิดจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในบังคลาเทศ ความร่วมมือโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าและสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงธากา พร้อมทั้งต้อนรับคณะต่างชาติจากจีนลาวกัมพูชาเวียดนามพม่านำแนวทางไปเผยแพร่ต่อ ภาพสะท้อนผลลัพธ์เชิงประจักษ์ ครัวเรือนชุมชนมีอาหารปลอดภัยตลอดปีต้นทุนการผลิตลดลง สมาชิกเครือข่าย 23 รายมีรายได้เสริมที่เห็นผลจริง และมีวินัยการออมหุ้นปันผล เกิดการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนในสวนลดของเหลือทิ้งแทบเป็นศูนย์ เยาวชนได้ทักษะอาชีพและพื้นที่สร้างคุณค่าห่างไกลยาเสพติด เผยแพร่ความรู้ข้ามพรมแดนสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกต่อเกษตรไทย สรุปเชิงหลักเกณฑ์และน้ำหนักคะแนน 1. คุณลักษณะส่วนบุคคล ผ่านเด่นชัด ยึดพอเพียงกว่า 15 ปีเป็นผู้นำชุมชน สุจริตเสียสละใช้ธรรมะนำชีวิต 2. ผลงานที่สร้างคุณประโยชน์ เชื่อมเศรษฐกิจ สังคมครบวงจร ผลงานประจักษ์ลดต้นทุนเพิ่มรายได้สร้างฐานอาหารปลอดภัย แก้ปัญหาหนี้สิน เชิงโครงสร้างด้วยการพึ่งตนเองและรวมกลุ่ม 3. การขยายผลงานถ่ายทอดเชิงระบบสร้างเครือข่ายเข้มแข็ง และยอมรับในนอกประเทศมีแผนต่อยอดสถาบันชุมชน สีข้าวหุ้น ปันผล เมื่อนำสามมิติข้างต้นมาพิจารณาตามหลักเกณฑ์การสรรหา ปราชญ์เกษตรสาขาเศรษฐกิจพอเพียง นายบรรหาร สิงคิบุตรมีคุณสมบัติครบถ้วนโดดเด่น ทั้งเชิง เนื้อหากระบวนการผลลัพธ์ และมีศักยภาพขยายผลอย่างยั่งยืน ท้ายที่สุดลุงแดงแสดงให้เห็นว่า ความพอเพียงไม่ใช่เพียงแนวคิด แต่คือระบบการทำงานที่ออกแบบได้ ปฏิบัติได้ วัดผลได้ และแบ่งปันได้ ท่านทำให้เห็นว่าเกษตรกรไทยสามารถยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี มีอาหารปลอดภัย มีรายได้สม่ำเสมอ และมีชุมชนที่เข้มแข็ง